งบ50 บาทตะลุยกินในบริเวณคูเมืองเชียงใหม่ มีแบบอาหารเวียดนามด้วย แล้วก็ไข่กระทะอะไรเงี้ย อุ้ย เฮ้ยนี่เขามีราคายังไง25 บาทโอ้ มาได้แล้ว49 บาทตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
วันนี้มีรายงานด่วนนะครับ วันนี้นะฮะ
ครับผมกะเพราคั่วหอม25 บาทด้วยนี่ครับดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาก่อนเนาะ นี่ เอาหวานปกติแล้วกัน
ของผมหวานมาก
เพราะอะไร
ของเขาเนี่ย
เพราะเขา
เพราะเขาทำไงถ้า
สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการงบ50 บาทนะแล้ววันนี้สถานที่ที่เราจะมาทำงบ50 บาทกันเนี่ยตะลุยกินในบริเวณคูเมืองเชียงใหม่ซึ่งคูเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเชียงใหม่จริงๆแล้วก็นักท่องเที่ยวจะเยอะมากชาวต่างชาติจะเยอะมากแล้วก็แน่นอนถ้าคนเยอะของกินก็จะเยอะมากด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าพวกเรานะจะพาไปเจอร้านอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราเคยมาโซนนี้แล้วของกินถูกๆเยอะเอาเมนูไม่เกิน50 บาทนะครับตัวนี้ก็ไปกัน5คนเนาะ
เย้
EQ ด้วย EQ ถ่ายอยู่ insert EQ ถอดเสื้อ
เฮ้ยขอรูปมาด้วยนะอีคิว ใส่มาด้วยนะ
เอารูปที่ลงไอจีอ่ะ
ใส่มาด้วยนะ
รูปนี้ลง IG ได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้
เอาไปตามดูใน IG EQ ไอ้มันเป็น story หรือรูปวะวันนั้นนะ
ไอจีครับไอจีครับ
เฮ้ยก็ให้จีคิว
story
ให้ IG EQ ไป
ครับ
ใครอยากได้ IG พี่พิง
ให้ไป
ใครอยากได้ IG เกต
ให้ไป
อย่าไปตามเลยมึงอะอย่าไปตามเลยมึงอะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอ้โห
เฮ้ยเอา
อย่าไปตามอย่าไปตาม โอเคไปพวกเราลุย
เย้
จุดแรกที่เรามานะครับตลาดประตูเมืองเชียงใหม่อันนี้ก็อยู่ในบริเวณคูเมืองนะนั้นเดี๋ยวเราไปลองไปดูที่นี่แล้วกันนะครับอะไรเนี่ยอมอะไรอีกเนี่ย
ยาดม
ฮะ เดี๋ยวนะ
กูเป็นหวัดกูเป็นหวัด
หายใจไม่ถนัด
ฉันปวดหัวมากนะ
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดประตูเมืองเชียงใหม่กันไป ร้านแรกเรามาเจอแล้วนะครับตลาดประตูเมืองเชียงใหม่
แหนมหมู
แหนมหมูแดดเดียวนะครับไม้ละ7 บาท3ไม้20แล้วข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวเท่าไหร่
5 บาท
ฮะ เอ้าก็อยู่ในไม่เกิน50 บาทดิ
25 บาทเองนี่
ขอชิม
ขอซื้อดีกว่าซื้อแล้วกิน
เอ้าคุณไม่เคยดูเหรออ่านกาฬสินธุ์
อันนี้อะไรครับเนี่ย
คนในหมู่บ้านผมนะครับ คนรู้จักกันเอา
ขออนุญาตชิมหน้าร้านนะครับ แหนมหมูแดดเดียวทอด มาอย่างงี้กินให้กล้องดูดิ ไปแอบกินเลยเนี่ย
แอบกล้องอยู่แล้ว
อืม
อร่อยอ่ะได้แหนมเยอะเลยนะไม้หนึ่งอ่ะ
อืม
25 บาทอ่ะ
25 บาท
หิวจริงพี่ไม่ได้กินข้าวเช้า
แต่ก็หิวอะ
โอ้โห
ตากล้องหิวไหม
โอ้หิวครับหิวมาก
เดี๋ยวพี่กินแทนเดี๋ยวพี่กินแทน
หิว โอ้โห
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ยชื่อร้านเดี๋ยว ร้านน้องบีหมูทอด ที่ตลาดประตูเมืองเชียงใหม่เดินเข้ามาเจออยู่โซนแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปดีกว่าว่าเราจะไปเจอร้านอะไรอีกนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่อีกร้านหนึ่งนะครับนี่ร้านไข่กระทะแล้วก็มีแบบอาหารเวียดนามด้วยแล้วก็ไข่กระทะอะไรเงี้ยที่ร้านนะครับราคาอยู่ในเซตของเราพอดีไม่เกิน50 บาทนะครับเพราะว่าเริ่มจาก20นี่ไข่กระทะนะครับ35ไข่กระทะไข่กระทะ40ไข่กระทะทรงเครื่อง45แล้วก็ขนมปัง7 บาทอะไรเงี้ยคือ50 บาทบางทีได้2เมนูเลยนะ
ใช่
2เมนู3เมนูเลยเอาจัดดีๆอ่ะดังนั้นเดี๋ยวให้พี่เติ้ลกับอีคิวสั่งแล้วกันว่าเขาจะกินอะไรให้อยู่ใน50 บาท ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โห
นี่ฮะ
อืม
ขนมปังคือเขาเป็นร้านแบบอาหารเช้านะมีไข่กระทะมีขนมปังอะไรเงี้ยนะอาหารเวียดนามอะไรเงี้ยก็ของพี่เติ้ลราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
19 บาท
19 บาทเป็นเมนูอะไรนะ
ผักรวมหมู
ผักรวมหมูของไอคิวอะ
17 บาทครับ
17 บาทรวมแล้ว 36
36 บาท
บาท
บาทเฮ้ยเหลือ14 บาทโอเคนะลองชิมให้ดูครับนี่
เป็นไง
ไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลย อ๋อยังกลับไม่เจอเนื้อกลับไม่เจอ
กลับไม่ถึงไง
มันร้อนมันร้อนเดี๋ยว
มันร้อนอยู่
อันนี้ถึงยัง
อืมหัว
แล้ว
หัวอร่อยนะเหมือนนมปังมีกุนเชียงแล้วก็บวกพวกผักอะไรเงี้ย
อุ้ย
อืม
ฟังขึ้นเลย
ร้อนๆอ่ะ
น่ากินอ่ะ
มันเหมือนเรากินเจอยู่นะ
ถ้ามาคนละ50 บาทนี่ก็อิ่มแล้วเมื่อกี้ไข่กระทะแค่35 บาทอะไรเงี้ย
ว่า
โอเคครับก็นี่นะครับร้านไข่กระทะเลิศรสไปครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปว่าเราจะไปร้านไหนกันต่อ ร้านต่อไปครับร้านนี้พี่เติ้ลบอกว่าเคยมาซื้อไหม เคยมาซื้อด้วยมากับใคร คนเดียวขอ
รอดเลยทีนี้เอาตัวรอดเลย
ชื่อร้านปั้นเปาเชียงใหม่อยู่ในโซนคูเมืองเหมือนกันราคาน่าจะไม่เกิน50
ใช่
บาทใช่ไหมซาลาเปาเราไปดูกันดีกว่าไปเฮ้ยนี่เขามีราคายังไง25
ไม่เกินไม่เกิน
บาทคืออยู่ในราคา50 บาทหมั่นโถเขาก็15 บาทนะครับนี่หมั่นโถเผือกหมั่นโถใบเตยอะไรอย่างงี้เนาะ
มี3ราคา15 20 25
อ๋อที่นี่มี3ราคาเขาบอกแล้ว15 20 25ดังนั้นถ้ามีเงินมา50 บาทกิน25ได้2ลูกโอเคเอาอะไรพี่เติ้ลสั่งเลยเดี๋ยวเรามากินให้ดูกัน
ลาวาไข่เยิ้ม
เอาลาวาไข่กับลาวาช็อกโกแลตใครเอามั่ง
เอาหมูค่ะ
เอาหมูสับ
ชาเขียว
ชาเขียวชาเขียวอีเขียวอะไร
เอามันญี่ปุ่นครับ
ชาไทยก็หมดแล้ว
เอามันญี่ปุ่นครับ
โอเค
เดี๋ยวอุ่นให้5 นาที
อ๋อต้องเอาไปอุ่นโอเคครับรอแป๊บหนึ่ง
5 minutes later.
มาแล้วทุกคนมาแล้วครับโอ้ยสีสันน่ากินมากพี่เติ้ลสั่งอะไรมันโถ
ไม่ใช่
อะไร
สักอย่างเนี่ย
โอ้
โอ้
โหพี่เติ้ล
ทะลักทะลัก
อันนี้
อันนี้เป็นช็อกโกแลตไส้แตก โอ้
ใจทะลัก
ไส้แตกไส้แตก มันเป็นไข่เค็มนะ
อร่อย
นุ่มมาก
อร่อยมาก คิวนี่ พี่คิว
โอ้โห
ขอเขากูกินเนี่ย
อร่อยอีฟิวอร่อย
อร่อย
อร่อยมากคิว
อร่อยเนาะ
มันโถ
มันโถนี่15 บาท
ไม่มีไส้ไม่มีไส้
แล้ว นุ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม อะไรมองหน้ากูทำไมบางทีพูดอะไรไม่ได้นะพี่เติ้ลเนี่ยพูดอะไรไปเรื่อยเราไม่ตั้งใจบางทีไปตรงกับชื่อแฟนเก่าแล้วกูก็พูดไปเรื่อยแล้วมึงก็มีแฟนเยอะ
ใช่
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
เฮ้ยนี่ไง มันม่วง
อ๋อไม่ใช่
อร่อยคือที่เนี่ยกระดาษอร่อยมากครับคือที่เนี่ยกระดาษอร่อยมากครับเคยกินกระดาษของซาลาเปาทั่วไปแล้ว
ติดคอ
จะติดคอแต่ที่นี่จะนุ่ม
นุ่ม
เนี่ยดู
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อว่ากระดาษกินได้
ลองเลย
นุ่มเลยทีนี้ เฮ้ยมีรสชาติแบบ
ห้ามตัดต่อตรงนี้ห้ามตัดต่อ ห้ามตัดต่อนะ
เฮ้ยมีรสชาติ
เป็นยังไงครับ ไม่มีอะไรแล้วนะดูในปากเขานะอ้าปาก อ้าปากอ้าปาก
ทำเพื่ออะไร
อร่อยมากครับมาลองก็ได้นะครับที่ปั้นเปานะครับตรงนี้ประตูสวนดอกนะครับอยู่ในโซนคูเมืองเหมือนกันนะครับโอเคมาเราไปร้านต่อไปเถอะครับผม ร้านที่4ในคูเมืองนะครับเรามาเจอร้านนี้นะครับไข่เจียวบุฟเฟ่ไข่เจียวเอ้ามีส้มตำด้วยเหรอครับ
นี่ไง40 บาท
ดูทุกคนราคานะครับส้มตำเริ่มที่40 บาทนะครับแล้วก็ไข่เจียวเนี่ยเริ่มต้นที่39 บาทไข่เจียวก็ได้ข้าวได้อะไรอย่างนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราสั่งไข่เจียวดีกว่า39 บาทนี่คือยังไงครับ
ไข่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งบุฟเฟ่
ถ้าไข่ 2 ฟองนะครับ
สองฟอง49
2 ฟอง49
ก็อยู่ในงบอยู่ดี
ก็อยู่ในงบอยู่ดีเอา2 ฟองเลยครับเดี๋ยวเราแบ่งกันตรงนี้คือเขาให้เลือกนะครับใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ใส่แก้วนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็เลือกเครื่องนะครับที่จะใส่กับไข่เจียว อุ้ย อุ้ย
โอ้ยเดินเดี๋ยว
มาได้แล้ว49 บาทนี่
ไส้ที่เรายัดใส่แก้วไปเมื่อกี้
ครับ โหถ้าใครมากินนะครับให้เอาน้ำแข็งมาด้วย
มึงบ้าหรือเปล่า
อร่อยครับอร่อย
อุ้ยแต่อร่อยนะ
รู้ป่ะทำไมมันร้อนอ่ะ
มา
เพราะว่ามันไม่ใช่ข้าวเย็นมันไม่ใช่ข้าวเย็นมันเป็นข้าวของหวาน
บอกให้มึงตั้งสติ ให้มึงคิดดีๆก่อน
อร่อยแม่ค้าอารมณ์ดีใจดีต้องมาที่เซเว่นประตูสวนดอกอยู่ในคูเมืองเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันดีกว่าไป มาถึงอีกร้านนึงครับนี่ราคาไม่แพงอยู่ตรงประตูสวนดอกเหมือนกันไก่ทอดสปันเจ้าเก่าก็ตอนนี้เขากำลังทอดอยู่แล้วก็แบบไก่ทอดขายดีมากไม่ทันเลยแสดงว่าเราต้องกินไก่ทอดสปัน
ทอดไม่ทันทอดไม่ทัน
นะครับแล้วก็ราคาพี่ลุงเห็นแล้วมีแต่15
ใช่
บาท20 25แพงหน่อยก็น่องสะโพก40 บาทแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะเดี๋ยวเรากินไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดกันแล้วกัน
ครับผม
ตื้อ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  ตื้อตื้อ
วันนี้มีรายงานด่วนนะครับวันนี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้
ตื้อตื้อตื้อ
เอามึงไม่เข้าช่วงข่าวสักที
ตื้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
โอ้
อันนี้ขอถามหน่อยมีอะไรบ้างครับตรงนี้เป็นส่วนของ
สะโพก
น่องติดสะโพกครับ
น่องสะโพก
น้องติดสะโพกนี่ราคาชิ้นเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
50 บาท
50 นี่ได้เลย
นี่ครับนี่ครับ น่อง
แล้วน่องเนี่ยนะครับเท่าไหร่ครับ
น่องไก่25 บาทครับ
25 บาท
อันนี้ 25 บาท ช่วงนี้นะครับข่าว 3มิตินะครับขอรายงาน
สดชื่นเลย ครับ เขาจะเก็บลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
โอ้โหซาวนี้ไม่น่าโดน
อ่ะ สวัสดียังอ่ะเข้าแล้วสิ สวัสดีครับพบกับผมเติ้ลสายหมีนะฮะแล้วก็คลาสสิคนุนะครับแล้วก็เด็กหน้าใหม่หน้ามน
ครับ แล้วก็
พี่คิวจังไง
น้ำมนต์
เด็กหน้าใหม่หน้ามน
และ EQ จัง
คนอะไรนะ
EQ นี่จะมาในช่วงของข่าวต่างประเทศ
ทำไมอ่ะ
ครับ
ส่วนพี่นุ้นี่จะเป็นข่าวบ้านการเมือง
ผมข่าว
ส่วนพี่เติ้ลเนี่ยจะเป็นข่าวลามก
ซอกแซกดาราซอกแซกดารานะฮะ
เรื่องอะไร
มีดาราชายท่านหนึ่งนะฮะ
ใคร
อ้าวเขากลับบ้านไปตอนนี้กำลังสร้างภาพอยู่นะฮะ
ใครเนี่ยคุ้นๆนั่นแหละ
กูจะ
ใครเนี่ย
ได้เด็กไก่ไหม
สาระที่ไหน
เอา
ล่าสุดนี่ดาราท่าน
เขา
น้ำจิ้มอีก
ดาราชาย
อย่าหมดยังไม่หมดนะครับแถมน้ำจิ้มนะครับ
มึงจะฟังข่าวไหมเนี่ย
จบไปก่อน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
พบกับช่วงโฆษณานะครับไก่ทอดสับตัน
ไก่ทอดไก่ทอด
นะครับมา
ที่ไปหรือเปล่า
นี่อ่ะพี่เติ้ลนะ โอ้โห
แล้วมึงยกอะไรเมื่อกี้วะ
ไม่ได้ต่างกันมากนะ
เออ
โอ้
เนี่ยเอาหยอกเอากิน เฮ้ย
กรอบนะกรอบแบบ เฮ้ยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ
อร่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องจิ้มเลย
อืม
เอา
อืมนั่นนั่นนะ
เดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปครับ
เอาข่าวต่างประเทศรายงาน
ต่างประเทศ
ตอนนี้นะครับมีข่าวเกิดขึ้นในมากมายนะครับผมมีชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเขาเคยย้อมผมเป็นสีทองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขากลับการไปย้อมผมเป็นสีดำนะครับเพื่อกลบเกลื่อน
ผมเนี่ย กบเกิดอะไร
กลบเกลื่อน
ผมเขา
อ่า อ๋อใช่
งอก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 
ใช่ เมื่อก่อนเขาผมทองครับตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ปีที่แล้วเขาตัดผมนะครับโกนผม
อันนี้ต่างประเทศเหรอ
แบบนี้
เหมือนข้างบ้านมึงเลยนะ
โอ้ยเด็กเว้น
อ่ะก็ถือว่าไก่สปันนะครับอยู่ตรงประตูสวนดอกนะก็อร่อยเขาจะมีเมนูอื่นด้วยนะครับมีเมนูแบบน้ำพริกกะปิแต่ว่าเราในคอนเทนต์เราคือได้50
เป็นกับข้าวนะ
บาทจริงๆ50 บาทมาได้นะเพราะว่าไอเนี้ย25ข้าวเหนียว10 บาทก็เป็น35เหลือ15 บาทเขาถือว่า50 บาทสบายๆเลย
แล้วไก่อร่อยไก่อร่อยจริงอันเนี้ย
ใช่แล้วไก่ใช่อร่อยจริงฮะจริงๆจะอิ่มพอเจอของอร่อยนะจะอิ่มแต่ร้านซาลาเปาใช่ป่ะแต่ของอร่อยมันสามารถทำให้เรา
ไก่อร่อย อิ่มแล้ว ใช่ อยาก
อัดเข้าไปข้างในได้อีก นะ โอเค ไอ้นี่ก็กินเยอะมากนะ
อืม
ไม่เอาไว้ตรงไหนวะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปครับว่าเราจะพาไปร้านอะไรตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะ ก็นะครับไปกินของคาวมาแบบ5ร้านแล้วเดี๋ยวต่อไปนะเรามาแบบร้านน้ำร้านของหวานกันบ้างดีกว่าราคาก็50 บาทได้ไหมแม่ค้า
ราคาตามป้ายเลยนะคะ
ชานมโกโก้อ่ะเอา39 บาทอ่ะเริ่มต้น39แต่นี่ไซส์39อันนี้ไซส์55นะครับผมเอา39พอเพราะงบมีแค่50 บาท
เอาฟรี
เลเวลความหวานเหรอครับเอาหวานปกติแล้วกัน
ของผมหวานมาก
เพราะอะไร
ของเขาเนี่ย
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
แล้วอันนี้เอาอะไร ไม่เอาครับ
เอาเหอะ
ไม่เอาครับ
เอาเหอะ เอาชานมไวท์มอลต์
อะไร โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานสั่งกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันทีเดียวนะครับ
ครับ
ราคาไม่เกิน50 บาท ถ้ามีแฟนแล้วผมถอยนะครับ ถอยเลยครับคนนี้ของผมถอยเลยครับคนนี้ของผม
ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่า
เฮ้ย39หมดเลยเนาะวันนี้39 บาทนะครับอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับใกล้ๆเลยครับ ช้างม้อยแถวนี้แดดแรงเนาะ ครับที่แดดมันแรงมันแยงตาครับแต่พอเธอส่งยิ้มมามันแยงใจ
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
เจอบ่อยไหมครับอย่างเงี้ย
อันนี้เพิ่งเจอค่ะอันนี้เพิ่งเจอค่ะ
ร้านเด็ดอีกร้านนะครับร้านลับเลยตอนนี้กะเพราคั่วหอม25 บาทด้วยของไม่แพงจริงนะครับมาดูว่า25 บาทได้ประมาณไหนมากมากพี่ต้นเอาอะไรพี่ต้นเอากระเทียมเหรอ
ไก่กระเทียม
ถ้าผมเอากะเพราแล้วกัน
อันนี้
25 บาทเท่ากันเหรอครับ
25 บาท
แล้วเพิ่มไข่ดาวนี่เท่าไหร่ครับ
10 บาท
เป็น10 บาทก็บวกเป็น
35
35เฮ้ยก็ยังไม่เกินงบเอาไข่ดาวด้วยงั้นนะครับ
ใช่
ก็คือวันนี้เราพาดูเมนู50 บาทเนาะแต่ว่าอันเนี้ย25 บาทถูกมากบวกไข่ดาวอีกก็เป็น35 บาทยังถูกอยู่ กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นำตัวแปลกๆกัน
หลักๆกำลังนึกคำอยู่
ไม่เหมือนว่าเหมือนหลบหลบซ่อนๆอ่ะ เหมือนมีใครมาเหมือนอะไรอย่างเงี้ย นั้นเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่ากะเพราคั่วหอม25 บาทเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วพี่เติ้ลก็สั่งข้าวไก่กระเทียมเดี๋ยวรอดูกันครับผม จะบอกว่าตรงนี้นะร้านเขาอยู่ที่หลังโรงเรียนยุพราชนะครับ
ยุพราช ตรงวัดล่ามช้าง
นี่ครับดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาก่อนเนาะ นี่ กะเพราแล้วก็ไข่ดาวนะครับถ้าไม่เอาไข่ดาว25 บาทโอ้โห
เฮ้ยมีอยู่นะเชียงใหม่
ดูไก่อย่างนี้
ไก่กระเทียม เยอะนะ
ให้ไก่เยอะมาก
เยอะนะ
นะครับนี่เอาไปแบ่งขายอีกได้เลยนะเนี่ย
จะบ้าหรือไง เอาไปแบ่งขายด้วยเหรอ
เอาแบ่งขายเมียไป โอ้ไม่น่าพูดตัดออกตัดออกยังไม่มีเมียยังไม่มีเมีย
ก็ยังไม่ได้พูดอะไร
ก็ยังไม่ได้พูดอะไร
ยังไม่ได้พูดอะไร
ถึงเงียบๆไง
นี่ครับอร่อยมาก
อร่อยนะ
พี่นุชอบกินกะเพราด้วยแล้วก็ยังมีเมนูอื่น
รสสเต็กก็มี
ถ้าไม่เกิน50 บาทมีอีกแบบสักเมนูไหมไม่เกิน50 บาท
อุ้ย
3 อย่าง 100ค่ะ ของทอดพวกนี้35 บาท 3 อย่าง 100
ไปก็ 35 บาทอ่ะมานั่งกินนักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรก็ได้นะ
โอ้โห มา2 คนคนละ50 บาทได้3 อย่าง
สเต็กโหน่ง
สเต็กนงนะครับหลังโรงเรียนยุพราช
พี่โหน่งนั่งอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยพี่โหน่ง รู้จักกันเนี่ย
รู้จักหมด
สวัสดีครับพี่โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย
มึงใครเนี่ย
อันนี้เป็นร้านที่อะไรนะ
7
7นะเรายังเหลืออีก3 ร้านเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรอีกในงบ50 บาทจริงๆของกินเชียงใหม่ถูกมากครับ
เยอะด้วยไก่เยอะมากเลยไม่รู้จักกับพี่โหน่ง
เอาละครับร้านต่อไปนะครับ EQ บอกว่าอยากกินขนมจีน
กิน จีนครับ
นะแล้วเราอยู่นี่เลยขนมจีนป้าไรเจ้าเก่าตลาดมิ่งเมืองนะครับอยู่ในคูเมืองเชียงใหม่เหมือนกันนะครับอยากให้คิวเรื่องมีน้ำเงี้ยวน้ำยากะทิแกงเขียวหวานนะ
ครับ น้ำกะทิแล้วกันครับน้ำกะทิดีกว่า
น้ำกะทิ ขนมจีนนี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
แกงเผ็ดหมู 40 บาท เขียวหวาน 40 บาท น้ำเงี้ยว 30 บาท น้ำยา 30 บาท
ครับของ EQ น่าจะ30 บาทก็อยู่ในงบไม่เกิน 50แต่จริงๆไม่เกิน50หมดเลยนะ
กะทิ งบไม่เกิน 50 บาท ใช่ครับไม่เกิน50
เอานะเอาน้ำยาครับ
น้ำยาค่ะ
นะครับ
น้ำยากะทิ
ตอนนี้เราต้องใช้ตัวช่วยแล้วนะครับเพราะว่าเราผ่านมาร้านนี้ร้านที่8แล้วปะ
8 หรือ 2 ล้านครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวนี่น้ำยา
ครับ
ไป
อุ้ยน่ากินว่ะ
ป้าผมเอาน้ำยาอีกหนึ่งนะ เอาไหมเพื่อนเอาไหม
จัดมา
เอาน้ำอะไร
น้ำยา
A few moments later.
ไหนเราชิมกันนะ อุ้ยอะไรนะ
มันต้องจาก
30 บาทครับ นะครับ30 บาทเติมผักได้ครึ่งโล ใครอยากตามมาตำตลาด
มิ่งเมือง
มิ่งเมือง เดี๋ยวพี่ ร้านที่9ของวันนี้นะครับยังอยู่ในเขตคูเมืองครับผมนะครับสาวๆบอกว่าอยากกินส้มตำแล้วช่วงบ่ายๆนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านวันส้มตำ อยู่ตรงนี้เป็นหน้าตลาดมิ่งเมือง โอเค50 บาทกินได้ไหมครับ ได้เฮ้ย50 บาทกินได้เอาเมนูอะไรสาวๆ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าที่เท่าไหร่ครับ40เหลืออีก10 บาทครับมีอะไรขายมั้งครับ มีแคบหมู
เอาค่ะเอาค่ะ
งั้นขอเป็นส้มตำปูปลาร้ากับแคบหมูนะครับเอา เผ็ด
ครบรสค่ะ
ครบรสเผ็ดไหม
ครบ
น้อยค่ะ
เผ็ดน้อยเผ็ดหวานหวาน
หวานมาก
พอดี
หวานปกติ โอเคนั้นเดี๋ยวรอดูส้มตำกันครับผม
เหมือน
คืออะไร
อร่อย
อร่อย
เผ็ดอ่ะ แต่อร่อย
นี่ครับ
นี่แคบหมู
อ้าวนี่ครับนี่ครับ
ไหนว่ายิ้ม
กินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อย
กินได้เฉย
พี่เต้นอร่อยกว่าคนอื่นอ่ะ
อิ่มไม่จริงนี่
โอ้โหเอวลอยแล้วตอนนี้
อิ่มไม่จริงก็บอกอิ่มไม่จริง
เอวลอยเลย
เอวลอยนี่นะครับเมนูนี้40 บาทแล้วก็อันนี้10 บาทนะถ้า50 บาทกินส้มตำได้แบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ50 บาทนะมาเชียงใหม่ไม่ต้องเอาตังค์มาเยอะเอามา50 บาทพอ
มึงไม่เบื่อค่ารถเลยเหรอ
เผื่อค่ารถด้วย นี่ครับทุกคนอันนี้มีชื่อร้านไหมลุง นี่ไส้กรอกมนต์สิทธิ์ครับลูกละเท่าไหร่ครับ
8 ลูก 10 บาท
8 ลูก 10 บาทเอา50 บาทครับนี่สบายสบายเลยเป็นร้านที่10ของเราในวันนี้นะครับตอนนี้ขายอยู่บริเวณคูเมืองอยู่แล้วใช่ไหม
คูเมืองครับ
นะครับแล้วขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 2ถึง2 ทุ่ม
บ่าย 2ถึง2 ทุ่มถ้าจะหาเจอได้ต้องไป
ข้างร้านวินคอสเมติก
ข้างร้านวินคอสเมติกโอเคก็8 ลูก 10 บาทขอชิมหน้าร้านเลยนะ โอ้50 บาทได้เยอะมากพี่ต้นถือไว้หน่อย
อ้าวไอ้มันร้อนไอ้มันร้อน
พูดไม่เพราะเลย
โอ้ยขอโทษครับ
ถือไม้ไว้ถือไม้ไว้
ไอ้นี่อร่อยจริงเดี๋ยวนะ
นี่อร่อยจนต้องจิ้มเพิ่ม
เราจะเอาขอกินกัน
ทำไมทำกับน้องแบบนี้อ่ะ
มีอะไรกระเด็นออกไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไส้กรอกยังกินขิง หมูดอง อร่อยเลยอ่ะ นี่ครับกินกับผักสดๆด้วย อร่อยอ่ะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เผาให้น้องเลย
อยู่เชียงใหม่นี่แหละครับ
ร้อนนะพี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับรีวิวครบไปแล้วนะครับ10 ร้านในคูเมืองเชียงใหม่เป็นของอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นกลางใจเมืองอาจจะแพงแต่ไม่ใช่ถูก
บางอย่างมันไม่ถึง50ด้วยซ้ำ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับอยากให้ไปรีวิวที่จังหวัดอะไรอีกคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำงบ50 บาทนะครับที่จังหวัดนั้นก็ได้นะครับโอเคงั้นคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะขอบคุณสมาชิก VIP ที่สนับสนุนรายเดือนด้วยนะครับแล้วก็ Super Thanks นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับก็เอามาซื้อไส้กรอกนี่แหละครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ร้อน
ก็เลย
เฮ้ยอันนี้ไม่ร้อน
เอาเฮ้ยกันว่า